เช้านี้มีเมนูมานำเสนออีกนะครับ เป็นเมนู พี่น้อง ไข่กระทะนะครับ มื้อนี้วัตถุดิบตามที่เรามีก็คือมี ไข่ แล้วก็ไส้กรอกนะครับไส้กรอกฮอทดอกนั่นนะครับ ที่เรามีเตรียมมามื้อนี้
เหลือจากกินเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวจะกินมื้อคืนนี้อยู่หิมเขื่อนเฮาก็เสียตามภูมิประเทศเนาะของชาวแคมป์นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับไข่กระทะนะครับ อันดับแรกอะ แก๊สครับ ไฟนอนนะครับไฟนอนที่สุด
ไฟแห้งไปยัง
ใหม่ครับ
ถ้าเกิดบอกเอาไม่ไหม้ล่ะ
เอาไม่ไหม้ก็ต้องไหม้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ ข้างกระทะครับ เนยครับเนยเนย เนยครับเนย เกลี่ยเนยมันอ่อมกระทะครับ ยังอยากแห้งอยู่ในไฟ นี่เนยสดนะครับ หอม
ใส่ไข่ลงไป
ใส่เลย ก็ค่อยหยอดลงไปครับ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องไข่กระทะ
อืม
ทอดไข่ใส่เนย แม่น <laughs> นะครับไฟต้องอ่อนๆครับกระแสมันสิไหม้ก่อนสุก อืม จากนั้นเราก็ ครับใส่กรอกวางเลยครับ นี่อยู่หิมเขื่อนพี่น้อง บ่ได้อยู่ในบ้านมันก็อ่าในเมนูกินตามภูมิประเทศ แล้วก็เปิดไฟอ่อนครับผู้ใดมักให้มันสุกกะ ใส่เวลาจักหน่อยให้ไข่แดงสุกเนาะ โอเค เดี๋ยวสักครู่ครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยแล้วครับไข่กระทะครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมรับประทาน นี่ จัดใส่จานแล้วก็ นิดนึง ซอสนี่เราจะไปสิไปยอเอาเนาะโอ้ขึ้นจานแล้วโอเคครับนี่คือเมนูไข่กระทะครับ ของเช้าแคม กินกับกินกับกาแฟป่ะมื้อเช้าได้ครับ นี่ครับบรรยากาศเบิ้งแล้วครับนี่ เป็นม่านเมฆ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 นะครับม่านเมฆครับ
มี
อีตะเวนสิขึ้นครับ ท้องฟ้าสีรุ้งครับ กับคลื่นน้ำอยู่ทางเขื่อนลำปาวครับ